พี่น้องเอ้ยมันแม่นจริงนี่เนาะบาปแก่ผู้ทำกรรมแก่ผู้สร้าง ลุงอันนั้นพี่น้อง เราเป็นคนเราบ่เคยสร้างความดีเด้ กินแต่ละเมายาเล่นแซ่เล่นสาวเล่นสู้ต่อเมียพุ่นละเมียอยู่ก็ได้ บัดตายไปบัดที่นี่พี่น้อง ตกนรกพี่น้อง ตกขุมอเวจีพุ่นละขึ้นปีนต้นงิ้วน้ำบั่นต้นบักงิ้วน้ำนั่น ปีนขึ้นไปก็น้ำมันแทงมันเจ็บเนาะ ทั้งก้นกับทั้งหลังพี่ครับยังมาโทษเอาหอกแทงจึบจึบหัวดากไปอยู่ปีนไปก็เจ็บไปนั่งกันไปแน่กับนกซบแห้งซบท้องซับหน้าผากซับตาอีกโอ้ยทรมานหลาย เราก็เลยคิดว่าเบิ่งกันนะกูสิเลี้ยวหาคนซัวคือกูกันนะมีหมู่บ่นอกกูนี่กูผู้เดียวมีแต่กูผู้เดียวบ่ซัวแล้วว่ะ หันหัวกลับมาพี่น้องแพ้แว่อยู่เมียเจ้าของ เมียเจ้าของเพิ่นเลยว่าเอ้าเฒ่าเจ้าก็มาเหมือนกันเจ้าก็มาดิเฒ่ามาซั่นว่าเมียก็เลยว่าอื้อเฒ่าอื้อมานำกันเฒ่ามานำกันโอ้ยพี่น้องคำว่าตายกับบ่หัวเมียซัวคือกันเนาะเอ้ยพอๆกัน